สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มา พูดกันสั้นๆนะครับ ถึงเกมนะครับ ที่มีชื่อว่า Bayonetta นะครับ หลายๆคนก็คงจะได้ข่าวกันแล้วว่าตอนนี้เนี่ย ณ เวลานี้นะครับ ได้มีการประกาศ ถึงภาคต่อของ Bayonetta นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรอคอยมานานนะครับ ก็คือ Bayonetta 2 นะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้ Bayonetta 2 เนี่ย มันออกExclusive ให้เฉพาะเครื่อง Wii U เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่ Day 1 คือไม่ใช่เปิดตัวพร้อมกับเครื่องแน่นอนนะครับ แต่มีการประกาศไว้ก่อน นะครับ พอได้ยินข่าวแล้วคิดว่าสาวกหลายๆคนคงจะ ผิดหวังนะครับ เนื่องมาจากว่าซีรีส์นี้ถือกำเนิดขึ้นมาจากถือกำเนิดครั้งแรกคือภาคแรกลงให้กับเครื่อง PSP แล้วก็ 360 นะครับ แต่พอมาภาค 2 มันดัน ไปลงเครื่องของ Nintendo ซะงั้นนะครับ ก็ มันก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการตลาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่า ยังไม่อยากจะให้ หลายๆคน ทิ้งความหวังไปเลยนะครับ ว่าเฮ้ย เกมนี้จะไม่มีทางมาลงPS3 หรือ 360 เลยขาดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่ายังมีความหวังอยู่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เกมนี้เนี่ย ถือกำเนิดขึ้นโดย ภาคแรกใน Sega เป็น Publisher นะครับ ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของชื่อ Bayonetta เป็นของ Sega นะครับ สิ่งที่อ้างอิงที่จะเห็นได้ชัดก็คือในตัวคลิป trailer แรกนะครับ trailer ประกาศตัวเนี่ย Nintendo เป็น Publisher ก็จริงนะครับสำหรับ Bayonetta 2 แต่ว่าจะเห็นสัญลักษณ์ของ Sega ขึ้นอยู่ที่ ตอนจบด้วยนะครับ ก็หมายความว่า Name Bayonetta เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของ Sega นะครับ ซึ่งถามว่ามี ถ้า Sega จะ เอา Bayonetta 2 เนี่ย port มาลง ให้กับเครื่องของสองฝั่งนะครับ ก็คือ PSP แล้วก็ 360 เนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือได้นะครับ ตามกฎแล้วตามกฎหมายแล้ว ถือว่าไม่ผิดครับ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการดีลเรื่องข้อตกลงก็คืออาจจะ ให้ time exclusive นะครับ ก็คือ อาจจะลงให้เครื่อง Nintendo ไปสัก ปีหนึ่งหรือ 2 ปีแล้วค่อย port มาลงอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่จะ port นะครับ แต่ไม่แน่ว่าจะ port หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ port ก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วถามว่า ผมคิดว่าจะ port ไหมนะครับ โอกาสที่จะ port มี มากกว่านะครับ มีมากกว่านะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็คือแฟนฐานแฟนอยู่ที่เครื่องอื่นด้วยนะครับ อีกอย่างก็คือ Sega ปกติแล้วจะชอบทำ เกม ลงหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับยกตัวอย่างเช่น Sonic เงี้ย ตอนแรกก็ทำลง พวกเครื่องคอนโซลหลัง ๆ ก็เริ่มมาลงให้กับ PC ด้วยอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ คงต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีหรือไม่ แต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าไม่ลง คอนโซล gen นี้จริงอีกสักปี 2 ปีPS4 หรือว่าXbox 720 มาแล้วก็อาจจะไปลงให้กับเครื่อง Next Gen เลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Enhanced Edition ปรับกราฟิก ปรับความละเอียดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สรุปก็คืออย่าเพิ่งทิ้งความหวังไปซะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าใคร เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือยังไงอดใจรอไม่ไหวก็จัดไปครับ เครื่อง Wii U ก็เท่าไหร่399 ดอลนะครับ ประกาศตัวมาเข้าไทยก็แพงกว่านี้ครับ แน่นอนไปคูณกันเอาเองนะครับ สวัสดีครับ